ครับผมสิพามาเบิ่งบอนไซของป่าสวนนี่ครับ มี เอฟ ซี เพิ่นทักมาอยากหูราคาครับผมสิอัปเดตราคาทุกสวนเลยเด้อครับทุกสวนที่ผมเคยถ่ายไปผมก็สิตามอัปเดตราคาไปให้ฟังครับ ครับนี่ ครับสวนของป่านี่สูงสุดอยู่หกพันเด้อครับมีแต่
ตั้งแต่สองพันขึ้น
สองพันขึ้นครับ
พันก็มีบอกรถ
ครับผมเนี่ยครับ
แต่แต่
เบิ่งน้ำกันเด้อครับแล้วแต่ต้นไม้ครับแต่ว่าราคาสูงสุดเราบอกว่าอยู่หกพันครับต้นนี้ห้าพันครับตะโกตะโกครับ มาอัปเดตราคาน้ำกันครับ ผู้ใดสนใจกะคอยทักมาเดี๋ยวผมสิยิ่งเบอร์โทรไปให้เด้อครับสิขอเบอร์โทรน้ำป่าเพิ่นไปให้ครับนี่ เต็มไปหมดเลยเด้อครับนี่ เต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยนี่เบิ่งน้ำกันจักหน่อยครับเบิ่งน้ำกันจักหน่อยเด้อผมสิอัปเดตไปเรื่อยครับแต่ละสวน สวนเก่าอยู่เด้อครับมาอัปเดตราคาน้ำเพิ่นใหม่ครับ ลางคนเพิ่นทักมาว่าอยากหูราคาครับ ครับนี่สนครับ เต็มไปหมดแล้วครับสวนของป่านี่ครับ ครับนี่ผมสิถ่ายข่าวๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยเด้อครับเด้อย่างมาเบิ่งฝั่งนี่จักหน่อยครับ มาอัปเดตราคาสวนน้ำกัน ตะโกครับตะโก รับอนุญาตเพื่อแล้วเด้อบ่ได้มาถ่ายซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อครับรับอนุญาตเพื่อแล้วครับเนี่ย ครับ จากสองพันขึ้นไปมีหมดเลยเด้อครับ สูงสุดอยู่หกพันครับ
ตามสูตรกับพันก็มีสองสองร้อยสามร้อยแล้วแต่บอกเพิ่นกระถางน้อย
ครับผม กระถางน้อยๆก็มีครับต่ำสุดงามคือกันครับสองร้อยสามร้อยครับผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้เลยครับเนี่ย ครับเนี่ย เบิ่งไปน้ำกันครับเดี๋ยวผมสิพายางเบิ่งหลายเด้ครับบ่แม่นหน่อยเด้อ สองร้อยสามร้อยมีครับ นี่ครับ งามครับ เพิ่นเอิ้นไม้แนวใดดอกครับไก่เกาะหินเกาะหยังผมกับหูคือกันครับ แม่นไปหมดเลยเด้อครับนี่แม่นไปหมดเลย นี่ครับ งามครับงามงามงาม แม่นหมดเลยเด้อครับสูงสุดอยู่หกพันเด้อครับสวนป่านี่ครับ ครับนี่เต็มไปหมดเลยเด้อครับนี่ แต่ละต้นครับสุดยอดคือกันล่ะครับนี่ ใส่เวลาครับส่วนมันสิก่อหินให้เพิ่นโอ้ หลายปีอยู่เด้อครับนี่ มาเบียดราคาไปเบิ่งน้ำกันครับ เดี๋ยวผมสิพายางมาเบิ่งฟังนี่อีกจักหน่อย นี่ครับนี่แม่นหมดเลยครับ เต็มไปหมดแล้วครับสวนป่านี่ครับ อุ้ยมันแดดเนาะ ส่องแล้วมันมืด ครับ งามครับงามงามงามไม้เพื่อนนี่ครับ ใส่เวลาอยู่ครับส่วนมันสิก่อหินได้ครับ ใส่เวลาอยู่เด้อแต่ละต้นครับ เต็มไปหมดเลยครับเต็มไปหมดเลยผมถ่ายขอข่าวไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยได้ครับ อยู่ข้างในเพิ่นก็มีครับเต็มไปหมดเลยครับ อัปเดตราคาไปให้ฟังน้ำกันผู้ใดมักจังใดกะครับ ครับแต่ละต้นครับ งามครับงามงามงาม เต็มไปหมดเลยครับข้างนอกข้างในนู่น ผมถ่ายข่าวๆไปเบิ่งน้ำกันจักหน่อยครับ สุดยอดสุดยอดไม้เพื่อนนี่ครับป้า ครับ โอ้ คักเลยครับต้นนี้ครับ งามงามครับเต็มไปหมดเลยเด้อครับนี่ข้างในก็มีครับ นี่ผมยางเข้ามาเบิ่งข้างใน สวนเพิ่นได้ครับหลังบ้านเพิ่นอีกครับเนี่ย เพิ่นกำลังเพาะชำไว้อยู่ครับหมู่ต้นหน่อยครับ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นมั่งคั่งครับนี่ต้นมั่งคั่ง หลังสวนเพิ่นก็สิเอิ้นหมากเล็กหมากน้อยครับ นี่ครับเต็มไปหมดเลยเด้อครับ ก็ถือว่าราคาพอฟังครับสวนของป้านี่ครับ ราคาพอฟังเด้อ สูงสุดอยู่หกพันครับสองร้อยสามร้อยมีหมดเลยครับ สองร้อยสามร้อยกับบ่แม่นว่าขี้เลเลยครับงามแต่มันเป็นกระถางหน่อยครับเป็นกระถางหน่อยครับนี่ ครับแม่นหมดเลยครับ ครับนี่ ก็ใส่เวลาพอสมควรอยู่ครับส่วนมันจะก่อหินได้ครับเนี่ย แม่นหมดเลยครับแม่นหมดเลย ย่างเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆจักหน่อยครับ ครับแต่ละต้นครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ ครับนี่ผู้ใดสนใจก็มาเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิขอเบอร์โทรนำป้าเพิ่นให้ครับยิ่งมาหาเพิ่นก็ได้ครับ ครับ แม่นหมดแล้วครับเนี่ย หมู่นี้เพิ่นกำลังเพาะชำไว้อยู่ครับเนี่ย ครับนี่กำลังเพาะชำไว้อยู่เด้อ กำลังแตกครับกำลังเริ่มแตกครับนี่ ก็ใส่เวลาอยู่เด้อครับใส่เวลาครับไม้แต่ละต้นครับ ตะ ตะโกครับตะโกครับ เต็มไปหมดเลย ป้าเบอร์หยังก่อป้า โอ้ยบ่ได้ยินเลยป้าเอ้ย แม่นเลยเด้อครับนี่แม่นหมดเลยครับ ครับ ครับนี่ มั่งคั่งครับมั่งคั่งครับนี่ โอ้งามงามงามครับ นี่ครับเป็นกำลังเข้าลวดไว้อยู่กับมี่ครับนี่
ศูนย์แปดศูนย์
เบอร์โทรเด้อครับศูนย์แปดศูนย์
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
สามหกเก้าเก้า
สามหกเก้าเก้าครับโอ้มีแต่เก่าเลยครับ ครับนี่ นี่แหละครับ สูงสุดเลยได้ครับหกพันสวนของป่าเนี่ยครับ ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับครับขอบคุณหลายๆครับ